ไล่น้องครับ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้สมใจก็จะทำหมูทอดขมิ้นนะ แต่ว่าจะให้เผ็ดนิดนึงก็คือใส่พริกแห้งไปหน่อยนึง ก็มีหัวกระเทียมหัวหอมขมิ้น ตะไคร้ พริกไทยนะ ก็จะเอาปั่น และนี่ก็หมูสามชั้น ที่สมใจจะเอาทำทอดขมิ้นนะ ปั่นเสร็จแล้วนะสมใจก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดนึง มีอยู่ก้นถุงหน่อยพอดี ใส่ผงชูรสให้กลมกล่อม น้ำมันหอยนิดนึง ซอสนิดนึงนะ สมใจจะหมักเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าสักครู่เดี๋ยวสมใจจะเอาทอด ก็จะหมักเอาไว้ก่อนเลย ใส่น้ำมันเตรียมทอดหมูนะ กินอย่างอื่นก็เบื่อแล้ว กินทอดมั่ง ใส่หมดเลย หมักเอาไว้เป็นชั่วโมงเลยนะ ไม่ว่างทำ เข้ามาก็ทอดเลย เสร็จแล้วจ้ะ หมูทอดขมิ้น
แบกไม้
มันจะออกเผ็ดนิดๆนะ ตรงที่สมใจใส่พริกลงไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมผลงานของสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
ไล่น้องครับ